สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาว่ากันในเรื่องของข้าวเหนียว จริงหรือไม่ที่ทานข้าวเหนียวแล้วทำให้ง่วงง่วง เราไปฟังกันค่ะว่าเพราะอะไร เวลาเรากินอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตพวกแป้งนะคะ ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงๆ หรือ GlycemicIndex สูงๆ จำพวกแป้งข้าวขาวข้าวเหนียวเป็นต้นนะคะ ร่างกายจะทำการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็กๆนะคะ เมื่อน้ำตาลในร่างกายเรามีปริมาณที่สูงขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นผลเสียต่อร่างกาย ร่างกายเราจึงหลั่งสารตัวนึงออกมาชื่อว่าอินซูลิน อินซูลินนะคะเป็นตัวควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกายให้เป็นปกติไม่สูงจนเกินไปนั่นเองค่ะ แต่ไม่เพียงแต่อินซูลินเท่านั้นนะคะ ที่ถูกหลั่งออกมาเพื่อควบคุมระดับปริมาณน้ำตาลในร่างกาย ข้าวเหนียวยังมีทริปโตแฟนสูง เมื่อทริปโตแฟนผ่านกระแสเลือดไปยังสมองนะคะ ก็จะกระตุ้นให้เกิดการหลั่งเซโรโทนิน เซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนอนหลับของร่างกาย ไม่เพียงแต่เซโรโทนินถูกหลั่งออกมานะคะ เจ้าพ่อแห่งการนอนหลับก็มาด้วยคือเมลาโทนินนั่นเองค่ะ เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนอนไม่หลับเราต้องนึกถึงเมลาโทนินกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อทานข้าวเหนียวเข้าไป แล้วเกิดการหลั่งเซโรโทนิน เมลาโทนินออกมา ทำไมเราถึงจะไม่ง่วงล่ะ จริงไหมคะ ไม่เพียงเท่านั้น ข้าวเหนียวยังมีค่า GIindex หรือค่าดัชนีน้ำตาลสูง ย่อยยาก เมื่อย่อยยากก็จะเพิ่มเวลาของการหลั่งเซโรโทนินนะคะ ก็จะทำให้เมลาโทนินหลั่งออกมาได้เยอะขึ้น มันจึงทำให้ง่วงนอนนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ DrTab Tips กับคำถามที่ว่า กินข้าวเหนียวแล้วง่วงจริงหรือไม่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมเวลาจะเข้าสัมมนา เวลาจะเรียนหนังสือ หรือเวลาที่เรายังจะต้องทำงานแล้วไม่อยากให้ง่วง หลีกเลี่ยงการกินข้าวเหนียวที่มีทริปโตแฟนสูงทำให้เกิดการหลั่งเซโรโทนินและเมลาโทนิน ซึ่งเป็นเจ้าพ่อของการนอนหลับนั่นเองค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ